ชีวิตติดปีกด้วยศิลปะแห่งการช่างแม่ง หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ดีมาก สำหรับการพัฒนาตัวเอง มันเป็นหนังสือที่ช่วยให้เรากลับมามองถึงการใช้ชีวิตของตัวเราเองว่า ในเรื่องของค่านิยม ในเรื่องของค่านิยมของการใช้ชีวิตที่มันผิดเพี้ยนไปของคนในยุคนี้ เนื่องจากหลากหลายสาเหตุมาก อย่างเช่น สื่อออนไลน์ที่ทำให้เรามีอีกตัวตนหนึ่งที่ดูดี มีความสุขอยู่ตลอดเวลา ซึ่งอาจจะไม่ตรงกับชีวิตจริงมากสักเท่าไหร่ หรือว่าการตลาด การตลาดแบบทุนนิยมที่สร้างค่านิยมแบบผิดๆ จนทำให้คนเราเนี่ยเกลียดความเครียด เชื่อมั่นในตัวเองสูงเกินไป คาดหวังในเรื่องต่างๆมากจนเกินไป และสุดท้ายก็ทำให้เราไม่มีความสุขในการใช้ชีวิต หลักสำคัญของหนังสือเล่มนี้มันอยู่ที่การให้ความสำคัญกับสิ่งที่สำคัญจริงๆในชีวิตของเรา การปรับมุมมองต่อความทุกข์ ความสุข ให้ถูกต้อง และเราคือผู้ที่รับผิดชอบต่อความเป็นไปทั้งหมดในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ซึ่งก็จะเห็นได้ว่า ทั้งสามข้อนี้พูดถึงตัวเราเอง ไม่ได้โทษคนอื่นหรือว่าสถานการณ์รอบตัวเลย เนื้อหาส่วนอื่นก็จะอธิบายแนวคิดไว้ในหลากหลายหัวข้อ ก็น่าสนใจมาก ก็ขอยกประเด็นที่น่าสนใจมาสรุปให้เป็นข้อๆดังนี้นะคะ ข้อแรกเลยก็คือ อย่าพยายาม อย่าพยายาม คำนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างขัดแย้งกับความเชื่อที่ได้ยินมา เรามักจะถูกระบบทุนนิยมหลอกล่อ ให้มีเงินมากขึ้นมากขึ้น มีสิ่งของเยอะมากขึ้น หรูหรามากขึ้นเพื่อความสุข แต่ยิ่งเราพยายามหาในสิ่งที่เราขาดมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากการไม่มีมากขึ้นเท่านั้น จนสุดท้ายแล้วเราก็ไม่สามารถมีความสุขได้อย่างแท้จริง ข้อสอง กุญแจสู่ความสุขคือการแคร์ให้น้อยลง กุญแจสู่ความสุขคือการแคร์ให้น้อยลง แคร์เฉพาะในสิ่งที่สำคัญและก็เป็นปัจจุบันเท่านั้น ประโยคนี้ถือว่าเป็นแกนหลักของหนังสือเล่มนี้เลยก็ว่าได้ ปัจจุบันเรามีสิ่งที่ต้องแคร์มากจนเกินไป ไม่ว่าจะเป็นคนอื่นมองเรายังไงนะ ถ้าเกิดว่าทำแบบนั้นแล้ว ถ้าทำแบบนั้นคนอื่นจะไม่พอใจหรือเปล่า ค่านิยมที่ว่าในเรื่องของการมีเงิน มีบ้าน มีรถ จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น จริงหรือเปล่า ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องถามตัวเองก่อนว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราให้ค่ามากที่สุด อาจจะเป็นชื่อเสียงเงินทองครอบครัว ลูก การท่องเที่ยว หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ละคนก็จะให้ค่าให้ความสำคัญไม่เหมือนกัน และไม่จำเป็น ไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนกัน และสิ่งสำคัญที่สุดนี้เองที่จะเป็นตัวกำหนดการดำเนินชีวิต การตัดสินใจ และความสุขของเรา ข้อสาม การหลีกเลี่ยงความทุกข์ การหลีกเลี่ยงความทุกข์ก็คือ ถือว่าเป็นความทุกข์อย่างหนึ่ง เป็นไปไม่ได้เลยที่จะขจัดความทุกข์ทั้งหมดออกไป เราจะต้องยอมรับความจริงในข้อนี้ สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขก็อาจจะเป็นสิ่งเดียวกันกับที่มันทำให้เราเป็นทุกข์ก็ได้ อย่างเช่น รถที่คุณซื้อ มันคือรถที่คุณต้องซ่อม แฟนของคุณก็คือคนที่คุณทะเลาะด้วย ความคิดเชิงลบก็คือสิ่งที่กำหนดความคิดเชิงลบเช่นกัน เอาไม่ใช่สิ ความคิดเชิงบวก ความคิดเชิงบวกมันคือสิ่งที่กำหนดความคิดเชิงลบได้เหมือนกัน ดังนั้นอย่าหลีกเลี่ยง แต่ให้คุณเผชิญหน้าและก็แก้ปัญหาซะ ถ้าคุณได้เจอเนาะก็อย่าหลีกเลี่ยงก็ต้องเผชิญหน้าและก็แก้ปัญหามันซะ ข้อสี่ก็คือศิลปะแห่งการช่างแม่ง ศิลปะแห่งการช่างแม่งนั้นมันมีอยู่สามข้อได้แก่ การช่างแม่งเนี่ยมันไม่ใช่การไม่ได้รู้สึกกับทุกสิ่ง แต่มันเป็นการรู้สึกเฉพาะกับสิ่งที่สำคัญจริงๆของเรา และก็ให้ค่ากับสิ่งนั้น ต่อมาก็คืออุปสรรคมันจะไม่สำคัญ เมื่อคุณรู้ว่ากำลังแคร์สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้น คุณกำลังจะเลือกว่าจะแคร์อะไรบ้างอยู่ตลอดเวลา และอะไรที่เราไม่แคร์ก็ก็ช่างแม่งมันเถอะเนาะ ซึ่งมันก็จะนำคุณไปสู่ความเรียบง่ายในการใช้ชีวิตและก็การตัดสินใจ ข้อต่อมาก็เรื่องของความสุข ความสุขเนี่ยเกิดจากการแก้ปัญหา ไม่ใช่การไม่มีปัญหา ความสุขเกิดจาก เอ่อ เกิดจากการแก้ปัญหาไม่ใช่การไม่มีปัญหา ปัญหามันไม่ได้ มันไม่เคยหายไปไหน มันแค่เปลี่ยนจากปัญหาหนึ่งไปเป็นอีกปัญหาหนึ่ง แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าถ้าหากคุณแก้ปัญหาได้ดี คุณก็จะมีความสุขมากกว่า ปัญหาที่ตามมาก็จะเบาลงแค่นั้นเอง ข้อต่อมาก็คือเรื่องของคุณค่า คุณค่าของเราอยู่ที่ว่าเรายอมรับเรื่องแย่ๆของตัวเองได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าหากว่าเราไม่ซื่อสัตย์ ไม่ยอมรับข้อเสียของตัวเอง เราก็จะไม่สามารถพัฒนาต่อไปได้เลย และก็อาจจะทำให้กลายเป็นคนที่หนีปัญหาสร้างแต่ความสุขชั่วครั้งชั่วคราว และก็ปฏิเสธความจริงต่อไปเรื่อยๆ จนมันพังลงสักวันหนึ่ง ข้อเจ็ด ไม่มีใครเป็นคนพิเศษ คนธรรมดานี่แหละ ที่มีความสุข คนธรรมดาธรรมดานี่แหละ ที่เป็นคนที่มีความสุข ความคิดที่ว่าเราเป็นคนพิเศษ ไม่ว่าจะใน แง่ที่เหนือกว่าหรือว่าด้อยกว่า มันก็จะทำให้เรามีข้ออ้างที่จะทำไม่ดีและโหยหาสิ่งที่ขาดอยู่ตลอดเวลา โดยลืมค้นหาสิ่งที่สำคัญที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย ชีวิตจึงมีแต่ความทุกข์ ในทางกลับกันคนธรรมดานั้นซื่อสัตย์และก็ยอมรับต่อเรื่องแย่ๆของตัวเอง ทำให้รู้ว่า จะต้องพัฒนาตัวเองในเรื่องอะไร และก็ให้ค่ากับสิ่งที่สำคัญของชีวิตได้จริงๆ คนแบบนี้จึงเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ จนตัวเองประสบความสำเร็จได้ และก็มีความสุขเพราะว่ารู้ว่าความสุขของเรานั้นขึ้นอยู่กับอะไร ข้อที่แปด ค่านิยม ค่านิยมหรือสิ่งที่เราให้ค่า มันเป็นตัวกำหนดวิถีชีวิตและก็ความสุขของเรานั่นเอง ค่านิยมเป็นสิ่งที่กำหนดว่าอะไรคือความล้มเหลว อะไรคือความสำเร็จ ดังนั้นคุณจะต้องเลือกค่านิยมให้ถูกต้อง ปัญหาต่างๆจึงจะได้รับการแก้ไขไปในทางที่ถูกต้อง ก็อย่างเช่น สำหรับนักดนตรีคนหนึ่ง ถ้าหากว่าค่านิยมของเขาคือชื่อเสียง การมีชื่อเสียงมากก็จะรู้สึกประสบความสำเร็จ แม้ว่าจะทะเลาะกับครอบครัวก็ตาม แต่ถ้าหากว่าคนคนเดียวกันนี้มีค่านิยมคือครอบครัว แม้จะมีชื่อเสียงเท่าไหร่ แต่ถ้าหากครอบครัวแตกแยก ก็จะเป็นความทุกข์ไปตลอด ฉะนั้นแล้วแม้จะมีปัญหาเดียวกัน แต่มีค่านิยมคนละแบบ เราก็จะมีความสุขความทุกข์ที่แตกต่างกัน ข้อเก้า ค่านิยมที่ดีควรจะอยู่บนพื้นฐานของความจริง สังคมยอมรับและก็ควบคุมได้ เพราะถ้าหากว่าความสุขของคุณขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ นั่นก็หมายถึงคุณไม่สามารถกำหนดความสุขของคุณได้ และคุณจะเป็นทุกข์ได้ง่าย อย่างเช่นวัตถุนิยม คุณต้องการ ต้องการสิ่งของ ต้องการเงินทองต่างๆ มากขึ้นเรื่อยๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด หรือแม้กระทั่งการคิดเข้าข้างตัวเอง การคิดบวกตลอดเวลา ก็อาจจะทำให้คุณทุกข์ได้ก็เช่นกันได้ สามารถทุกข์ได้เหมือนกัน เพราะแท้ที่จริงแล้วชีวิตนั้น ไม่ได้มีแต่ เรื่องดีๆ แต่บางทีอาจจะต้องเจอกับปัญหาที่ต้องแก้ ต้องแก้ไขตลอดเวลา ข้อสิบ เรามีหน้าที่รับผิดชอบต่อทุกสิ่งในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ทุกคนมีหน้าที่รับผิดชอบต่อทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา นี่เป็นความจริงอย่างหนึ่ง ที่คนส่วนมากยากที่จะยอมรับได้ เพราะว่าบางครั้งสิ่งที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้มีสาเหตุมาจากเรา อย่างเช่น รถโดนชน กระเป๋าโดนขโมย หรือว่าตกงาน แต่สิ่งที่เราต้องรับผิดชอบก็คือความคิดและก็การตอบสนองของเราต่อเรื่องนั้นๆ เราสามารถเลือกได้ว่าจะมองในมุมไหน และทำยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้น การที่เรารับผิดชอบทุกอย่างในชีวิตเรา มันจะทำให้เราควบคุมชีวิตของเราได้ ซึ่งมันก็ส่งผลให้เรากำหนดความสุขของเราได้เช่นกัน ข้อ สิบเอ็ด การเปิดใจยอมรับว่าเราไม่รู้ เราผิดพลาด มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้เราเติบโตและก็พัฒนาขึ้น ถ้าหากว่าคุณยอมรับในความไม่รู้ ถ้าเกิดว่าไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้จริงๆ และความผิดพลาดของเรา เราจะยิ่งมีโอกาสเรียนรู้ได้มากขึ้น คนเรามักจะทำผิดพลาดอยู่ตลอดเวลาแหละ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่เราจะต้องรู้ว่าสิ่งไหนที่ผิดสิ่งไหนที่พลาดไป การเปิดใจจะทำให้เราได้มีโอกาสพัฒนาตัวเอง และก็เรียนรู้ที่จะผิดพลาดให้น้อยลง ทำให้ผิดพลาดได้น้อยลง ตรงข้ามกับคนที่คิดว่าตัวเองรู้มาก หรือว่าไม่ยอมผิดเลย ก็จะเกิดการไม่เรียนรู้ไม่พัฒนา เพราะว่าใจ ใจของตัวเองเนี่ยยังปิดอยู่นั่นเอง ข้อต่อมาก็คือ อย่ารอให้มีแรงบันดาลใจก่อนถึงค่อยลงมือทำ แต่ให้คุณลงมือทำ แล้วก็หาแรงบันดาลใจ หาแรงบันดาลใจ พวกเราทุกคนเนี่ยหลายๆคน เอ่อ หลายๆคนก็ได้ มักจะถูกปลูกฝังค่านิยมในการสร้างแรงบันดาลใจเพื่อลงมือทำ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันยากมากที่เราจะสามารถมีแรงบันดาลใจในทุกๆวันได้ ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ก็ได้เสนอค่านิยมใหม่ก็คือการให้ลงมือทำก่อน แม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม การเริ่มลงมือทำจะผลักดันให้เรารู้สึกสำเร็จไปทีละเล็กทีละน้อย ซึ่งความสำเร็จเล็กๆน้อยๆเหล่านี้แหละ ที่จะเป็นรางวัล และก็สร้างแรงบันดาลใจให้เราลงมือทำต่อไปเรื่อยๆ จนสามารถทำงานที่ใหญ่ให้สำเร็จได้นั่นเอง ข้อ สิบสาม อิสระ อิสระจะช่วยให้เรามองเห็นโลกกว้างขึ้น แต่ถ้าอยากเห็นความลึกซึ้งของชีวิต เราจะต้องตีกรอบให้กับอิสระ ค่านิยมในการใช้ชีวิตอย่างมีอิสระนั้น มันเป็นสิ่งที่เรามักจะได้ยินจากสื่อต่างๆมากมาย ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีในระยะสั้น แต่ในความเป็นจริงแล้วการมีอิสระมากเกินไป ก็ไม่ได้ทำให้เรามีความสุขในระยะยาวนะ ก็เนื่องจากเราไม่ได้มีความลึกซึ้งกับสิ่งใดเลย ดังนั้นการตีกรอบให้กับอิสระ การลงมือ ลงหลักปักฐาน การปฏิเสธทางเลือกมากมายที่ได้ ก็มาจากอิสระ เพื่อที่เลือกสิ่งที่สำคัญที่สุดเพียงไม่กี่อย่างนั้น มันก็ทำให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น มีความสุขได้มากขึ้น ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณมีสิ่งที่ดีพอ ข้อ สิบสี่ การปฏิเสธและก็การยอมรับการถูกปฏิเสธ มันเป็นตัวชี้วัดความสัมพันธ์ที่ดี เพราะเราต้องอาศัยความจริงใจ ความเชื่อใจ และก็การเปิดใจต่ออีกฝ่ายอย่างมาก ถึงจะสามารถปฏิเสธหรือรับการปฏิเสธได้ โดยที่เชื่อว่าอีกฝ่ายจะไม่ทอดทิ้งกัน ความขัดแย้งในบางครั้งจึงเป็นเรื่องที่ปกติ และจำเป็นเพื่อรักษาค่านิยมที่ถูกต้อง และก็ความสัมพันธ์ที่ดีเอาไว้ ข้อ สิบห้า ก็คือคนที่ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่แล้วจะไม่กลัวความตาย ความตายมันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญ การที่เรากลัวความตายนั้นมันแสดงถึงความกลัวต่อการสูญเสียการใช้ชีวิตที่ยังไม่สมบูรณ์ เรายังรู้สึกขาด ยังรู้สึกไม่สำเร็จ ไม่มีความสุข ซึ่งความรู้สึกเหล่านี้แหละที่มันเป็นสาเหตุมาจากคนคนนั้นยังไม่เจอสิ่งที่สำคัญที่สุดของชีวิตตัวเอง ยังไม่ปล่อยวาง ในเรื่องอื่นๆที่ไม่จำเป็น ถ้าเกิดว่าเรากลัวอยู่ตลอดเวลา ถ้าเกิดว่าเรากลัวอยู่ตลอดเวลาก็ยากที่จะพบเจอกับความสุขที่แท้จริงได้ นี่แหละ เป็นหนังสืออีกเล่มที่อยากจะแนะนำให้กับทุกๆคนที่รู้สึกว่าทำไมชีวิตเจอแต่ความทุกข์บ่อยจังเลย หรือบางคนอยากจะเปิดใจให้กับตัวเอง เพื่อที่จะให้เข้าใจแก่นแท้ของชีวิตที่ธรรมดาที่มีความสุขมากยิ่งขึ้น